โอเคครับเอาละครับสวัสดีครับนี่ผม shotgunkay ที่ channel นะครับผมในสลายคลิปนี้ครับเราก็อยู่กันใน map HEHE นะครับผมหรือว่าที่แปลว่าผู้ชายนั่นแหละนะครับ H E H E เนาะโอเคนะครับผมนะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะเล่นนะฮะอ่านนี่ก่อนเอาได้เลยครับผมนะเพจที่หนึ่งครับ Welcome นะครับ Welcome จะด้วย to map กระโดด H E H E นะครับผมนะแบบนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับไมเคิลแจ็คสันหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับก็บอกทำไม <laughs> นะแบบนี้ครับสร้างโดยคุณ ซี เอส เอ็กซ์ คนเดียวกันกับ จี เอ็น ที นั่นแหละแค่เปลี่ยนชื่อนะครับอ๋อนี่ผมจำเขาได้นะครับคนนี้เขาเคยสร้าง map ให้เราเล่นหลายรอบแล้วนะครับเมื่อเมื่อหลายๆปีก่อนนะครับผมนะแล้วก็กฎของ map นี้นะครับคือห้ามโกงด้วยวิธีต่างๆเช่นการ game mode นะครับทุบบล็อกหรือว่าหา bug นะครับผมนะสองครับถ้าเจอแท่นวางหนังสือกดอ่านด้วยได้เลยครับสามครับถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์กรุณาทิ้งลิงก์ map ของทั้ง Java และ Bedrock ด้วยได้เลยครับผมนะเดี๋ยวก็จะมี map ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับผมนะสามารถเข้าไปดูกันได้เนาะแล้วก็สุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้บนเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยความที่ว่า map นี้มีทั้งสองก็คือเป็น Java ด้วยนะครับแล้วก็ Bedrock ด้วยและ map นี้สร้างใน Minecraft Java เพราะฉะนั้นอาจจะมีบั๊กอยู่บ้างแต่ก็แก้จะหมดแล้วแหละนะครับโอเคต่อไปก็อ่ะไม่มีแล้วนะครับมีแค่นี้มาเดี๋ยวผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะโอ้โหเห็น map แล้วแบบเห็น map แล้วท้อเลยโอเคเอาเริ่มเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดจะ <laughs> จะเปิดมาก็ตายเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาก็ตายเลยแป๊บนึงฮะผมโดดผิดครับจริงๆมันต้องมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้นี่นี่อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บเอ้าก็โดดไม่ติดครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่เออมันต้องมาตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็อย่างนี้ป่ะเอออ่ะอ่ะโอเคผมค่อยๆโดดก็ได้อ่ะผมไม่รีบแหละเมื่อกี้รีบนะครับอ่ะโอเคครับผมเร็วที่หนึ่งครับซ้อมมือได้เลยครับเร็วที่หนึ่งซ้อมมือเฮ้ยผมน่าจะเล่นทีเดียวผ่านเลยนะเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเซียนอย่างเซียนว่ะโอเคอันนี้ผมเล่นในคอมนะครับก็จะมีความเซียนขึ้นมาระดับแบบระดับหนึ่งเลยแหละนะครับเพราะว่าในคอมปุ่มเปยปุ่มอะไรเอ่ยก็ง่ายนะครับผมนะดีกว่าในโทรศัพท์เยอะนะครับอ่ะโอเคครับผมเรื่องที่สองครับทรงตัวนะครับก็ใครที่สร้างแบบในโทรศัพท์ผมก็สามารถเล่นเอ้ากำลังโม้เลยนะครับใครที่สร้างแบบในโทรศัพท์ผมก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เป็นเวอร์ชันเดียวกับโทรศัพท์นั่นแหละครับ Bedrock เนาะอันนี้ผมก็เล่นเวอร์ชัน Bedrock นั่นแหละครับเนาะโอเคนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเวอร์ชัน เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่าเวอร์ชันอ่า Pocket Edition นะครับก็ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับผมนะโอเคทรงตัวนะครับอ่าโอ้ยทรงตัวยากเหลือเกินนะครับอ่ะถอยไปด้านหลังนิดนึงเอ้าอะไรวะอยู่ดีๆจะตายก็ตายนะครับทำไมผมตายง่ายอย่างนี้เนี่ยจริงๆไม่ควรตายง่ายขนาดนี้นะลูกพี่นะ ผมต้องโดดเฉียงมาโอ้แล้วแบบลงตายง่ายมากเลยนะอ๋อผมต้องโดดอย่างนี้โอเคจะต้องต้องมีกดย่อกดอะไรอย่างนี้ใช่ปะได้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 ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นเลยนะครับฮึบโอเคแล้วก็เยี่ยมครับผมเร็วที่สามครับด่านคุ้นๆเหมือนก๊อปบางเกมเกมอะไรอะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ว่ะเกมอะไรบันไดลิงเหรอใช่ไหมอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะโอเคครับเราไม่มีข้อมูลในส่วนนี้โอเคเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับแล้วก็ อือตายทำไมต้องมาตายอะไรง่ายๆอย่างงี้วะเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยไม่น่าพูดนะฮะพอบอกว่าตายอะไรง่ายๆตายเลยนะครับโอเคต่อไปนะครับเริ่มตรงนี้โอ้ยติดนะครับไม่เป็นไรต่อเยี่ยมแล้วก็เยี่ยมนะครับแล้วก็เอออุ้ยเกือบตายโอ้โหเรียบร้อยฮะไม่ได้เกือบแล้วอันนี้ตายเลยจริงๆมันมันไม่ได้ยากนะฮะอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากเลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคชึบอยากโดดไปเลยว่ะอยากโดดแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าจริงๆไม่ได้อยากโดดอย่างนั้นหมายถึงว่าอยากผ่านไปเลยเมื่อกี้มันแบบว่ามันติด double นะครับมันโดดติด double เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอออยากทำอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงนะฮะผมคิดว่าเราน่าจะทำได้นะอาจจะแบบทีเดียวผ่านเลยก็ได้อะแน่นะว่าไปโอ้โหแล้วติดติดเลเวลสามเอ้าโอเคครับนึกจะตายก็ตายนะฮะนึกจะตายก็ตายก็ไม่มีมีปีมีขุยอะไรเลยนะครับจะตายก็ตายเอาตายเอาเลยนะฮะโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบโอเคตรงนี้ผมต้องผ่านนะโอเคครับผ่านอยู่อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องโดดเหมือนเดิม ฮึบโอเคนะครับผ่านแล้วเลเวลที่สี่นะครับผมสไปดาแมนสไปดาแมนสไปดาแมนนะครับโอเคได้ได้ไม่ได้แย่โอเคโอเคครับโอเคครับอันนี้อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างเซียนอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ยากมากเออโอเคครับผมไปเลยดีกว่าอันนี้อันนี้ก็อย่าตกนะถ้าตกนี่คือแบบนะมันง่ายมากนะมันง่ายมากนะกันนะมันง่ายมากนะฮึบฮึบโอเคนะครับเร็วที่ห้าฮะอยากผ่านเหรอต้องเร็วหน่อยจริงเหรออะไรอ่ะอันนี้อะไรกดปึ๊บจะอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ๋อได้ได้ได้เฮ้ยไม่ได้ยากไม่ได้ยากชีดนี่เราต้องจำได้หมดทุกอันเลยนี่หว่ามันต้องจำได้หมดทุกอันเลยอะว่าตรงไหนจะมาตอนไหนโอเคอุ้ยอุ้ยยากอยู่นะเฮ้ยว่าไปครับ <laughs> เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะอันนี้ยากครับอันนี้ยากเพราะว่ามันจังหวะที่มันแบบโผล่จังหวะที่มันโผล่มามันพอดีกันกับไอ้นี่เลยถ้า timing พอดีก็จะผ่านได้นะครับอันไหนวะเนี่ยเอ้าผมไม่เห็นครับผมไม่รู้ว่ามันมาตรงไหนเราต้องเราต้องดูฮะเราต้องดูจริงๆอ่ะกลับไปก่อนอ่ะเรามาเรามาดูก่อนนะอันนี้โผล่มาหนึ่งแล้วก็ข้างบนแล้วก็ตรงข้างบนอีกแล้วก็ตรงกลางโอเคได้เลยครับได้เลยจึ๊บปั๊บนะครับตรงนี้เออเนี่ยมันเร็วไปฮะบางทีบางทีเราก็โดดเร็วไปนะครับคือมันไม่มีเวลาให้เรายืนคิดเลยนะครับเราต้องโดดไปเรื่อยๆได้แล้วได้แล้วผมว่าเราเจอกระดานยากแล้วแหละอันนี้ยากจริงโอเคอุ้ยมันทำมายากว่ะ ฮึบฮึบอุ้ยโอ้มันแค่บล็อกเดียวฮะมีสิผ่านแต่มันก็ยากครับ เนี่ยโอ้ชิตผมถ้าผมผ่านสามอันแล้วผมต้องเดินนะฮะ อุ้ยมันไม่ทันครับอุ้ยมันไม่ทันครับเมื่อกี้อุตส่าห์ตั้งสมาธิอุ้ยมันยากว่ะโอ้โห มันมือไม่ติดมือไม่ติดขอโทษปึ๊บไปไปไป อุ้ยฮึบโอ้โห ไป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 อุ้ยมันจะกดโดดเฮ้ยจริงๆนะวันนี้เราถ้าลินนับการตายที่ผมตายเป็นล้านแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้ยนี่ผมช้าเหรอเนี่ยนี่คือโหลดเร็วสุดแล้วนะฮะต้องมี timing ที่พอดีมากๆไปไป ไป ฮึบไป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 อือเรียบร้อยโอ้ยผ่านแล้วด้วยครับโอเคนะครับเร็วที่หกครับผมทองครับทองนี่คืออะไรฮะต้องมีที่ตายแน่เลยวะใช่ไหมคืออะไรอ่ะอ๋อ โอเค อ่าได้สาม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 ครั้งนะฮะแล้วก็อ่าได้ติดเว้ยมันติดเว้ยโอเคสามอย่างนี้แล้วก็มาตรงนี้เอามาตรงนี้อ่าได้กูจะเล่นจนจำได้อ่ะบอกเลยนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ฟืบอ่าได้แล้วก็ฟืบโอ้ยได้ได้เอ้ยเราก็ได้ครึ่งทางกันแหละจริงๆใช่ไหมมีกี่อันวะเนี่ยหนึ่งสองสามตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมเดาเดี๋ยวตรงนี้อ่าโอเคแล้วก็ต่ออุ้ย นี่มันเดาทางไม่ถูกว่ะพอรู้พอรู้อยู่ก็คือมาตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้โอเคอะไรต่อนะฝั่งนี้ป่ะโอเคฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้โอเคแล้วก็ฝั่งนี้เอ้ยไม่ผมไม่คิดว่ามันจะสร้างมายากขนาดนี้ไงไม่งั้นผมจะโดดไปบล็อกสามแล้วแต่เราก็ต้องค่อยๆแกะไปทีละอันนะครับเพราะผมพอจำได้อยู่อันนี้นะแล้วก็อันนี้อ่ะอันนี้เราตายนะเอ้าเชี่ยเฮ้ยเอ้าผมต้องเข้าตรงอันนี้แปลกๆฮะรู้สึกว่าเจออันแปลกๆแล้วกูต้องไปตรงไหนวะเออเดี๋ยวนะ ฮึบ อ๋อถูกแล้วถูกแล้วแล้วก็ตรงนี้อุ้ยอุ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายตรงกลาง ขอร้องโอ้ยแล้วตรงนั้นมันยากด้วยสองสามอยากกอคลิปไปดูมากแต่ว่าเราเล่นอยู่นะครับเรากอคลิปไม่ได้เออตรงนี้ปะวะใช่ปะอ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็โอ้โหถ้ามันโดดติดช่องก็คืออันนี้ผมไปตรงกลางใช่ไหมฮะอ่าถูกแล้วนะครับตรงกลางแล้วก็โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดีครับถ้ามันโดดติดคือก็คือติดเลยคือติดตรงนั้นอะไอ้เชี่ยแล้วติดแบบติดตรงกลางตรงนั้นขอร้องโดดกลับนะครับอ่าต้องมาตรงนี้ โอเคนะครับแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้โอเค อ๋อนึกว่าจะมีกำแพงด้านหน้าอีกโอเคครับเรื่องที่เจ็ดแล้วนะครับกระจกนะครับอ้าวอันนี้ง่ายเลยนะฮะกระจกอืมต้องหาต้องแกะค่อยๆแกะครับค่อยๆแกะโอเคค่อยๆแกะมันมันก็จะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่ามันก็จะมีที่ให้เราผ่านอยู่ประเด็นผมว่าผมเจอผมเจอปัญหาแล้วอ่าโอเคโอเคไม่ถูกไม่ถูกทางนะครับอ่าอาจจะต้องเป็นตรงนี้นะครับเพราะว่าเหลือที่เดียวแล้วอ่าโอเคค่อยๆแกะฮะค่อยๆแกะไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากมากโอเคแล้วก็แล้วก็อ่าโอเคโอเคไปได้ปะได้ปะอ่าเหมือนจะผ่านแล้วปะอ่าเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเย้ นะครับเหมือนจะมีทางผ่านแค่ทางเดียวด้วยนะครับแล้วผมก็ผ่านเลยโอเคแล้วที่แปดนะผม time to สัตว์นรก <laughs> What the fuck time to สัตว์นรกคืออะไรโอเคไปเลยใช่ไหมอุ้ยโอ้ยอุ้ยยากมันไม่ยากไม่ยากไม่ยากถ้ามันไม่ยากมันก็คือไม่ยากครับผมจะต้องวิ่งไปเลยฟึบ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 อ่ะเรียบร้อยฮะโอ้โหอย่างเซียนอันนี้เขาวงกตใช่ไหมไม่มีเฮสโอ้โหไม่มีที่ save ด้วยแต่ว่าก็ก็ก็โอ้ย ก็โอเคอยู่ครับไม่ได้ยากมากเว้ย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 มันแมนบอละเพื่อนมันแมนบอละเพื่อนโอเคอันนี้มีมีโอเค save นะครับเลเวลที่เก้านะครับเขาวงกตที่จะทำให้คุณต้องแหกกฎโอ้โหขนาดนั่นเลยอ่ะอุ้ยมันใหญ่มากก็เขาวงกตนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือเขาวงกตทุกที่ผมบอกเลยทุกที่นะทางออกมันอยู่ทางข้างหน้าเชื่อผมนะไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอกนะครับ <laughs> ข้างหน้าก็คือข้างหน้านั่นแหละเออหรือเปล่าวะเฮ้ยผมอาจจะเล่นทีเดียวผ่านเลยก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับอืมมามาอันนี้ผมพยายามเบี่ยงไปทางซ้ายนะครับพยายามไปทางซ้ายอ่าผมว่าผมเริ่มทางทางตันละทางตันหรือเปล่าตันหรือเปล่าตันหรือเปล่าเดี๋ยวนะมันมีทางอืมไอ้อุ้ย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 บันไดบันไดอุ้ยบันไดอะไรคือบันไดเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวอ้าวหรือว่า what the what what แล้วทำไมอยู่ดีผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวผมผ่านแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าตกลงไปนะอย่าตกลงไปนะอุตส่าห์หาทางออกเจอใช่ปะนี่คือผมผ่านแล้วใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้ไหมอ่ะเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ว่ะมันสร้างมาดักว่ะเชี่ยแล้วผมตกโอ้ไม่นะเพื่อนฮึบไม่นะเพื่อนผมตกไปแล้วไม่ไม่ผมอุตส่าห์ขึ้นมาได้ไม่นะไม่นะชิบหายเดี๋ยวนะผมผมหาทางขึ้นเชี่ยละเชี่ยละผมตอนแรกผมขึ้นไปได้แล้วอะเชี่ยชิบหายแล้วอุ้ยผมอุตส่าห์ขึ้นได้ฮึบพยายามหาบั๊กนะเนี่ย <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมครับผมน่าจะต้องได้ลงละน่าจะต้องได้ลงไปที่เดิมแล้วแหละโอเคมันจะต้องให้มันทำให้ผมอยากแหกกฎจริงๆว่ะรู้สึกอย่างนั้นอะรู้สึกว่าอยากแหกกฎจริงๆว่ะโอ้โหเรื่องแล้วแบบเชี่ยผมบอกไม่ได้ท่านผู้ชมผมขึ้นมาทำไมวะเนี่ยโอเคเออเดี๋ยวนะต้องมาทาง เมื่อกี้อุตส่าห์ผมไปโอเคนะขึ้นมาได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมหาทางออกจากด้านบนนี้เลยแล้วกันนะครับอืมไหนวะ <laughs> โคตรโกงอ่ะเดี๋ยวนะมันต้องมีทางออกสิครับนั่นไงนั่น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 ใช่ไหมฮะได้ไงเดี๋ยวมันก็ผมก็เจอทางออกแล้วนี่แล้วผมลงมาทำไมอ่ะใช่ไหมนั่นคือทางออกใช่ไหมเฮ้ยใช่แล้วครับใช่แล้วครับเนี่ยเนี่ยมันมีนี่ฮะใช่ฮะนี่ไงฮะอ้าวผ่านซะงั้นอ้าว <laughs> เลเวลที่สิบแล้วเดี๋ยวอุ้ยเกือบผมติดอยู่ในนั้นนานแน่ๆดีนะที่โอเคอันนี้ผมเท่าที่จำได้คือมันมันจะยุบเร็วครับมันจะยุบเร็วเราต้องรีบโดดใช่ไหมอ้าวผ่านแล้วเอ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> นึกจะผ่านก็ผ่านโอเคนะครับเลเวลที่สิบเอ็ดครับผม trap door สลับซับซ้อนนะฮะเอาได้เลยสำหรับคนที่ไม่ผ่านว้าวขนาดนั้นเลยเหรออ๋อโอ้ยได้อยู่ไม่ได้ยากอุเชียผมพูดผิดครับผมพูดผิดอาจจะต้องอาจจะต้องมีการโดดแล้วก็มันจะไม่พับลงใช่ไหมอาจจะต้องมีการโดดแล้วก็อย่างนี้เอออาจจะต้องทำอย่างนี้ครับเพราะว่ามันจะได้โดดสลับไปเรื่อยๆนะครับมันน่าจะโดดไปตรงๆไม่ได้นะครับคิดว่านะเออใช่ครับใช่ถูกแล้วมันจะโดดไปตรงๆไม่ได้ครับจริงๆอุ้ยโอ้โหอุตส่าห์กดโดนแล้วแต่มันเด้งครับมันเด้งคือมันเด้ง double นะครับไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรอุ้ย นิดเดียวครับนิดเดียวผมโดดเร็วไปนิดเดียวนะครับไม่เป็นไรโอ้ยนี่เราผ่านมาเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยสิบด่านแล้วอะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับการกลับมาเล่นของผมคิดเออแล้วก็โอ้ ยโดดไม่ติดครับทำไมวะอุ้ยมันเป็นอย่างดูนี่มันเป็นอย่างมันคือโดดบ่ติดตายอีกแล้วอ่ะเอาใหม่ครับโอ้โหขอร้องขอร้อง please แล้วทำไมผมต้องมาตายอะไรอย่างงี้ด้วยตายง่ายมากโอเคดีมากแล้วก็ชึบดีแล้วก็ชึบดีแล้วก็ชึบดีโอ้ผมไม่อยากคิดสภาพผมเล่นในมือถือเลยว่ะโอ้โหจริงนะอันนี้ผมเพื่อโดดโดดเพื่อเปิดเฉยๆนะครับจะได้มีทางไปต่อไงเออเพราะว่าถ้าเราโดดไปเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะมีทางไปต่อละอ่ะแล้วก็ชึบเราต้องโดดตรงเหลี่ยมมันนะครับโอเคเนี่ยต้องโดดตรงโดดที่อื่นไม่รอดเอาใหม่ฮึบอ่ะดีแล้วก็ดีโอเคตรงนี้โอเคดีครับดีครับดีครับใกล้แล้ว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 อุ้ยดีมากโอเคโอเคครับสำหรับคนไม่ผ่านเหรอแต่ผมผ่านว่ะโทษทีอ่าเลเวลสิบสองครับผมโดดขึ้นไปนะครับคืออะไรวะได้ปึ๊บวัดเตอร์ โอเคผมจะต้องโอเค <laughs> ผมจะต้องจริงๆมันอาจจะมีวิธีที่แบบว่าโดดแล้วแบบไปเร็วๆเลยนะครับแต่ว่าขอใช้วิธีแบบนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้ปลอดภัยไงมัน safe safe นะฮะโอเคโอ้ยมันมันสูงขนาดไหนวะเนี่ยไม่หมดอีกโอเคหมดแล้วนะโอเคโอ้โหสบายมากตอนนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมผิดผมผิดโอ้โหแป๊บหนึ่ง มันค่อนข้างโอเค โอ โอเคเฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเค เฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเค <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะโอเคโอเคนี่เราพยายามวางจุด mark อ่าเรียบร้อยครับผมอ่าผ่านแล้วโอ้ยเกือบติดนานเร็วที่ยี่สิบสามครับผมตอบคำถามมาเลยชอบชอบด่านตอบคำถามเหลือเกินนะครับด่านนี้ฮะจะมีอยู่ห้า stage นะครับผม stage หนึ่งนะครับคำถามง่ายๆบวกตลกโปกฮานะครับ stage ที่สองครับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับ stage ที่สามครับความลับและเวอร์ชั่นต่างๆของเกม Minecraft โอ้ยจะรู้ไหมเนี่ย stage ที่สี่ครับผมความรู้ Minecraft ขั้นสูงโอ้ shit แล้วก็ stage ที่ห้าครับคำถามปราบเซียนโอ้ ผมว่าอ่ะโอเคผมเราได้วิ่งวนแน่ๆคำถามที่หนึ่งฮะคำถามง่ายๆบวกตลกโปกฮานะครับผมนะป้ายเอาติดนะครับโอเค Minecraft เป็นเกมอะไรนะครับอ่าเกมเลโก้เกมสี่เหลี่ยมเกมดินน้ำมันแล้วก็เกมดินเหนียว <laughs> เกมสี่เหลี่ยมสินะครับโอเคทำไมเก้าบวกสิบถึงได้ยี่สิบเอ็ด เก้าบวกสิบได้ยี่สิบเอ็ดใช่เหรอไม่ใช่นี่เพราะเป็นการแจกแจงสมการโอ้เพราะเป็นการหาค่าเวกเตอร์เพราะเป็นการหาค่ากำลังสองตัวแปรเดียวเพราะมันคือมีมใช่เพราะมันคือมีม <laughs> บ้าหรือเปล่ามันก็ต้องได้สิบเก้าสิฮะใครจะชินใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแต่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไรใครจะชังใครจะแช่งอุ้ยใครจะแกล้งก็ให้ช่างไออันนี้ป่ะอันนี้ป่ะถ้าตามเพลงอ่ะอ่าใช่ <laughs> โอเคอะไรวะเนี่ยโอเคฮะตอนต่อไปครับผมตอนที่ผมสร้าง map กระโดดครั้งแรกผมใช้ชื่อว่าอะไร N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  G T Animation Gamer หรือ Animation วะเชื่อลืมอันนี้ Gamer แหละอ่าใช่ Gamer ผมจำได้ stage ที่สองมาเลยครับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเกม Minecraft มาเฮ้ยอันนี้ผมนี่เรายังไม่ตายเลยนะฮะโอเค Minecraft พี อี เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีอะไรนะครับปี สองพันสิบสอง ป่ะ พี อี นะ พี อี อุ้ย สองพันเก้าเหรอ สองพันเก้าเหรอ ใช่เหรอ นั่นไง กูว่าไม่ใช่ นั่นไงฮะ น่าจะเป็น สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองพันสิบเอ็ด แน่นอน อ่ะ โอเค ใช่ นะครับ Wither มีเลือดเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย อันนี้เราเคย เราเคยทดสอบไปนะครับ สามร้อย ฮะ จำได้ฮะ อ้าว อ้าว อะไรวะ เดี๋ยวได้ไงเนี่ย J J E อ๋อ J E คืออะไรวะ What the fuck เอ่อ มันจะมีอันนึง สามร้อย นะครับ อันนี้แหละ เอ้ย เฮ้ย มันจะมีอันนึง สามร้อย นะ มันอาจจะเป็นคนละเวอร์ชันอันนี้ปะ J E B E เนี่ย อ่า โอเคนะครับ pickaxe ไม้นะครับ ต้องใช้ไม้แปรรูปทั้งหมดกี่อันในการทำ pickaxe ไม้คือสามครับ จำได้ฮะ เอ้า ไม้แปรรูป อ๋อ ถ้ารวมเป็น ถ้ารวม stick ด้วย stick สอง สาม สี่ ห้า ห้า อันนะครับ เยี่ยมไปเลยพวก ห้า อันนะครับ เอ้า สอง pickaxe ไม้นะ pickaxe ไม้ก็สอง สาม สี่ ห้า อะไรวะ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหรอ แปด อันนี้เดานะฮะ อันนี้เดานี่ผมไม่รู้อ่ะ มันต้องใช้ยังไง เอ้ย ไอ้ใช่เจ็ดหรอ ใช่เหรอ pickaxe ไม้นะ อ๋อ มันจะต้องมีกล่อง craft อีกสี่ไง ใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ มันเกี่ยวปะวะ สี่ ห้า หก เจ็ด เออว่ะ ใช่ครับ ถ้า ถ้าสมมุตินับ นับในส่วนของ นับในส่วนของอันนั้นด้วยก็เป็นเจ็ด โอเคนะครับ ถ้าอยากให้ยาของเราปาได้ต้องใช้อะไร โอ้ Dragon Breath ไม่ใช่ อ่า Gunpowder อันนี้ไม่รู้ว่ะ เอ่อ Fermented Spider Eyes น่าจะอันนี้ปะ Spider Eye ไม่ใช่ว่ะ เป็นแมกมา เป็นแมกมา ใช่ใช่ผมว่าเป็นแมกมา แมกมาแน่นอน อันนี้ผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าว ไอ้ที่ผมไม่เคยครับ ผมไม่เคยครับยา แล้วผมไม่รู้ไง เอ่อ gunpowder แน่นอน โอเค gunpowder ครับ มันคืออะไรวะ ไม่ครับ อายุกี่ปีนะครับ ถ้านับจาก สองพันเก้า ตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณ สิบสาม ปีเอ้ยอ่ะใช่ฮะ สิบสาม ปี อ่ะโอเครอดนะครับ อ่ะ stage สามครับผม ความลับและเวอร์ชั่นต่างๆของเกม Minecraft ได้เลยมานะครับ Minecraft เวอร์ชั่นแรกที่มีโหมดเอาชีวิตรอดคือเวอร์ชั่นอะไร เวอร์ชั่นที่มีโหมดเอาชีวิตรอดเวอร์ชั่นแรกเลยใช่ป่ะ beta ฮะ แน่นอน น่าจะเป็นอัลฟา โอ้เดาล้วนๆ น่าจะเป็นอัลฟา เอ้าไอเชี่ยอัลฟาก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นหนึ่งจุดเอ้ย ศูนย์จุดสองดิ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง เออ โอเคครับ Minecraft เวอร์ชันแรกที่มีระบบ craft ของคือระบบ craft ของ โอ้ยน่าก็น่าจะอันนี้แหละปะเอ้าไม่ใช่วะ น่าจะ หนึ่งจุดศูนย์ ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ หนึ่งจุดศูนย์ ไหมเอ้า หนึ่งจุดศูนย์ ก็ไม่ใช่ อุ้ยมันเลขเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ยแล้วอ้าวเชียร์อันอันนี้ผิดนะ อันนี้เหยียบผิด <laughs> อันนี้เหยียบผิด อ่ะโอเค อ่า in develop อุ้ย ใครจะจำได้ว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วกันเนาะ เอ้าไอ้ชิ้น โอ้โหสี่ข้อผมเดาผิดทุกข้อเลยอ่ะโอ้โหโคตรสุดนะครับนี่คือดวงล้วนๆมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft แต่ถูกลบออกไปแล้วแทนที่ด้วย redstone ฟันเฟืองสายไฟท่อส่งพลังงานบล็อกไฟฟ้าน่าจะเป็นฟันเฟืองนะฮะน่าจะเป็นฟันเฟืองอ้าวใช่ครับโอเคสตีฟนะครับมีต้นกำเนิดมาจากเกมอะไร Zombie Town Minecraft Ruby Run Legend of the Chumblade เอ่อน่าจะเป็น Minecraft นะสตีฟอ้าวเชี่ยไม่ใช่ว่ะอุ้ยอันนี้ผมไม่รู้จริงว่ะมันมีต้นกำเนิดมาจากเกมอื่นด้วยหรออันนี้ผมไม่รู้อะอะไรนะ หนึ่งจุดสอง นี้ใช่ปะแล้วก็ฟันเฟืองนะครับ Zombie Town น่าจะเป็นรูดี้นะรูดี้ชื่อคุ้นอ้าวไม่ใช่ว่ะ <laughs> นี่ผมเดาผิดอ่าโอเคได้เลยไม่มีดวงอาการเดาข้อสอบเลยครับเอ้าถอยหลังโดนอีกอ่าน่าจะเป็น Zombie Town นะฮะอ่าโอเค Zombie Town โอ้โหมาจาก Zombie Town เหรอเนี่ยโอเคลา Minecraft Invade ศูนย์จุดสามหนึ่ง ตัวละครเราคือตัวอะไรโอ้โหจะรู้ไหมเนี่ยสตีฟอเล็กลานาอ่ะตัวนี้แล้วกันเนี่ยบีสบอยนะครับน่าจะใช่อุ้ยถ้าเป็นสตีฟนะอ่ะผมจะไม่เลือกสตีฟเอาปะผมคิดว่ามันไม่น่าใช่สตีฟอะยังไงก็ไม่ใช่อะเฮียง่ายไปถ้าเป็นสตีฟนี่ง่ายไปจริงๆน่าจะเป็นลานาลานาโอเคจริงด้วยว่ะลานาอู้แล้วมันชื่อลานาจริงเหรอ Minecraft Java เวอร์ชัน Farland เวอร์ชันไหนเวอร์ชันใหม่ Farland ไม่ได้ถูกลบออกแต่อยู่ที่พิกัดที่เท่าไหร่อ๋อไม่ได้ถูกลบออกแต่อยู่ที่พิกัดที่เท่าไหร่ผมว่าน่าจะเป็นพิกัดที่มากที่สุดเลยนะครับก็คือตัวนี้ไม่ใช่ว่ะนี่ผมจะไม่มีดวงกับการเดาเลยใช่ไหมฮะ <laughs> นี่หรือว่าเขาสร้างมาหลอกผมจนผมแบบนะ Zombie Town ใช่ไหมโอเคแล้วก็อ่าลานานะใช่ไหมฮะเออลานานะครับอ่าน่าจะเป็นพิกัดพิกัดนี่ป่ะหนึ่งล้านนี่ป่ะเอ้ยไม่ใช่อย่าบอกนะว่าเป็นไอ้ห้าตัวเลขห้านำหน้านะครับโอ้ถ้าเป็นเลขห้านำหน้านี่แบบผมจะซวยอะไรขนาดนั้นวะโอเคนะครับลานาแล้วก็ไอ้เลขห้านำหน้านี่อ่ะโอเคถูกนะครับโอเคต่อจากข้อที่แล้วนะฮะถ้าเราจะไป Farland ใน Minecraft Java ต้องเดินทางเป็นระยะเท่าไหร่โอ้โหสองพันสิบห้าปีแสงเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบปีแสงหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปดปีแสงสองพันสี่ร้อยแปดสิบปีแสงอันนี้ละกันมากสุดน่าจะเป็นไอ้เก้าสิบห้าอะไรนะไม่ใช่เก้าสิบห้าเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูมันจะน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่านะถ้าเป็นปีแสงไกลขนาดนั้นปีแสงไกลขนาดนั้นไม่น่าจะใช่นะครับอ่า Zombie Town นะครับแล้วก็ลานา <laughs> อ่าอันนี้อะไรนะเอ้ยอันนี้ผมลืมอ่ะเฮ้ยอ๋อหนึ่งล้านหนึ่งล้านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เราผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอครับแล้วเรามาติดอีกรอบทำไมเนี่ยไม่น่านะไม่น่านะไม่น่าโอ้โหดีนะที่ยังจำได้เอออันนี้ปะโอเคอ่าเป็นหนึ่งเก้าสี่แปดปีแสงไม่ใช่เหรอเฮ้ยผมจะไอ้เหี้ยผมมีไม่มีดวงกับการเดาเลยวะโอ้โหนี่คือทำข้อสอบนี่ผมผิดหมดเลยนะอันนี้ใช่ไหมโอเคอ่าหนึ่งเก้าห้าศูนย์ปีแสงอะอ่าโอเคหนึ่งเก้าศูนย์ปีแสงโอเค stage ที่สี่ครับความรู้ไหมครับขั้นสูงอันนั้นยังไม่สูงอีกเหรออันนั้นผมว่าสูงมากแล้วนะโอเคครับต่อไปโอ้ย what the what the fuck สูตรคำนวณใดเป็นสูตรคำนวณในการวางบล็อกทุบบล็อกโอ้ my goodness วางคำนวณการทุบบล็อกวางบล็อกเหรอฮะโอเค อันนี้เป็นสูตรดินนะครับ ใช่ไหม air เนี่ยนะครับ high noise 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 กำจัดเหรอ สิ่งรบกวนบล็อกนะครับ ดิน โอ้ ไม่มีอันนี้ อืม water water อันนี้ water high noise น่าจะเป็น noise นะอ่า noise ไม่ใช่ครับ เออ คิดว่าน่าจะเป็น air นี่แหละ อ่ะ air นี่แหละ อ่ะ โอเค ใช่ไว้ครับผมอ่าเนื่องจากขี้เกียจตั้งคำถาม งั้นไป stage ห้าได้เลยโอ้ยขอบคุณครับ ผ่านสักที stage ห้านะครับคำถามปราบเซียนมาเลยครับผม แน่ใจว่าจะเล่น stage เนี้ย เออ แน่ใจดิมา แน่ใจนะ เออ มันถามเลยนะวะ แต่มันยากมากเลยนะ เออ มาเถอะ ยากขนาดไหนก็มา แน่จริงๆ แน่ใจจริงๆ ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ โอเค จะเริ่มแล้วนะ โอเค เริ่มสักทีเถอะนะครับ อ่ะ อ่า ฟอร์ติเรียปะปะจิ คืออะไรวะโอเคครับเออจะเรียบร้อย มันทำมากวนแน่ๆ แนวเนี้ย อ้าวแล้วผมต้องได้เดินใหม่หมดเลย ได้ได้ได้ ได้เลยพวก ได้เลยพวก โอเค บาปาจิใช่ไหม แล้วก็อ่าต่อเลยเอเล็กอะไรไม่รู้เนี่ย เอาเลยได้ มันกวนครับ มันกวน อย่างนี้กายชอบ ทำมากวนอย่างนี้เรายังชอบเลยนะครับ โอ้โห ขอร้อง อ่า บาปาจินะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อีกรอบ อืม ทำมาสลับซะด้วย ได้เลย เนี่ย แล้วผมต้องมาวิ่งชนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ต้องมาวิ่งชนอีกกี่รอบวะเนี่ย โหแล้วแบบอีกไกลเลย โอเค สลับ โอเค สลับได้ แล้วก็อาจับนะ อาจจะอันนะเอ้ย จะไปทางนี้หรือเปล่า เอ้ย เอ้ย หรือว่า <laughs> เรียบร้อยอะผ่านครับ <laughs> โอ้โห โอเค เลเวลที่สี่ครับผม จำได้หรือเปล่า จำได้สิ ใช่ไหม เออ เรียบร้อย มันมีบล็อกล่องหน พอจำได้ <laughs> มันมีบล็อกล่องหนฮะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะไปยังไงแค่นั้นเอง เดี๋ยวนะ ผมหาทางขึ้นก่อน มัน มันน่าจะมีบล็อกอะไรสักอย่างแถวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราไปง่ายๆอย่างนั้นหรอกครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะไอ้ไอ้จำได้อะมันจำได้ไว้ว่ามันผ่านไม่ได้แต่ว่า คือมันไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนนะครับ มันก็มีวิธีที่จะผ่านง่ายๆอยู่ใช่ไหมโอ้โหเนี่ยมันเหมือนไปได้อะครับ มันเหมือนมีบล็อกอะไรให้เราโดดไปได้ แต่มันไปไม่ได้วะเข้าใจปะเอ้ย เมื่อกี้อะเมื่อกี้อะมันมี ผมต้องกดไปแล้วก็โดดแล้วก็กดย่อได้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 ลองดูฮะ กดไปแล้วก็กดย่ออ่ะเอาใช่ว่ะอุ้ยเอาแล้วผมโดดลงทำไม เดี๋ยวนะ มันมีบล็อกให้เราผ่านครับท่านผู้ชม แต่ว่าคือมันนี่เดี๋ยวดูนะเนี่ยเนี่ยเราอะอยู่บนเนี้ยแต่แต่เราจะไปยังไงเนี่ยเอ้าอุ้ยไงต่อยังไงต่อเอาได้ครับอ้าวเอาเรียบร้อยครับผ่านแล้วใช่ไหมชิบหายแล้วยังไงต่อวะด้านหน้าเรา หรือเราต้องโดดไปเลยไหมเอออาจจะใช่ครับอาจจะใช่เพราะเมื่อกี้มันก็มันก็ถึงขั้นที่แบบว่าสามารถโดดไปได้แล้วนะอ่าผมต้องไปทางไหนนะเมื่อกี้ผมลืมว่ะทางไหนนะอ่าโอเคโอเคโดดมาฝั่งนี้โอเค แล้วก็มันจะสุดตรงนี้ใช่ไหมโอเคได้ครับอันนี้เราโดดโอเคครับเร็วที่สิบห้าครับ in it time to drift นะครับมา drift กันเลยดีกว่าสุ่มสุ่มเสกเรืออ๋อปุ่มเสกเรือนะครับผมไปมาอันนี้ผมถนัดถนัดเลยถนัดเลยอุ้ยยิ่งเล่นในคอมง่ายเลยครับอุ้ยอุ้ยง่ายกว่าเดิมว่ะเล่นในคอมง่ายกว่าเดิมเล่นเล่นในแบบคีย์บอร์ดอะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นใช่ปะวะไม่น่าใช่แล้วแหละ <laughs> ผมว่าไม่น่าใช่แล้วแหละมันมีความความแบบอึ๊บอันนี้ต้องเร็วหน่อยอันนี้ต้องเร็วหน่อยเออเออเออพายกำลังก่อนพายกำลังก่อนอันนี้ผมไม่รู้ว่ะไปเลยแล้วกัน ผมหลงกับการขี่ม้าครับผมเลยกดโดดออกเมื่อกี้โอ้โห ไปอย่างไกลเลยครับโอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะอ่าด้านหน้าเรานะครับโอเคผมจะผมจะยาวเลยนะไปแล้วนะยาวเลยนะผมว่าเราค่อยๆไปแหละดีแหละค่อยๆไปแหละดีที่สุดแล้วไม่น่าไปเร็วอย่างนั้นเลยเรียบร้อยเลยครับลอยสักไกลเชียอันนี้อันนี้ค่อยๆไปอย่างนี้นะครับอันนี้อาจจะต้องเร็วหน่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเป็นหน้าผาไงเฮ้ยผิดทางอุ้ยผิดทางก็ร้องผิดทางครับหรือว่าค่อยๆไปสิเอ้าค่อยๆไปครับค่อยๆไปแล้วก็หมุนโอ้ยโอเคโอเคปึ๊บไปโอเคไม่นะเอ้ยไอเชี่ยผิดทางโอ้ยลืมอีกแล้วมันหลงทางเออมันผมต้องบังคับยังไงวะเออต้องปล่อยเมาส์ปะเออผมไม่ได้ปล่อยเมาส์อ่ะอาจจะต้องปล่อยเมาส์ฮะอาจจะต้องตั้งหน้าให้ตรงแล้วปล่อยเมาส์ไปเลยใช่ไหมโอเคอย่างนี้ปะอ่าใช่อะไรวะเนี่ย <laughs> ยากกว่าเดิมอีกอ่าอ่าไปหน้าอ่าอ่าอ่าได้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 ปึ๊บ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 โอเคโอเคฟึบโอ้ยชิดผิดทางโอ้โอ้ยเบาไปอุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้มีสิทธิ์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 อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ก่อนหมุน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 ก่อนอุ้ยเอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอเอาไปขี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตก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 โอ้โหตกก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกก็ไม่เป็นไรโอเคโอเคอย่าตายก็พออย่าตายก็พอไปค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึงอย่าแรงอย่าแรงมากอย่าแรงมากโอเคโอเคค่อยๆไปดีกว่าแตะผมแตะทีละทีละครั้งจริงนะแตะทีละนิดจริงนะโอเคครับโอเคครับผมจะต้องเข้าตรงกลางให้ได้โอเคครับโอเคครับกลางแล้วกลางแล้วอันนี้กลางแล้วกลางสุดแหละโอเคผมผ่านได้ยังเนี่ยโอ้ยต้องเร็วอันนี้ต้องเร็วหน่อยอันนี้ต้องเร็วหน่อยอันนี้ผมรู้ผมรู้อันนี้ไปไหนต่อวะเช่เช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนต่อไปไหนต่ออันนี้คืออะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้คือชื่ออะไรเนี่ยผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทำไมชื่อแมปมันชื่อนี้นะครับเข้าใจแล้วแจ่มแจ้งแล้วเข้าใจแล้วแจ่มแจ้งเนี่ยทำผมหัวละทำผมซะปวดหัวเลยนะครับผม มา มา นานาโอเคโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แย่ชึบเออชนหรือเปล่าไม่ชนนะไม่ชนนะโอเคครับโอเคครับโอเคโอเคเดี๋ยวเราตั้งลังก่อนตั้งลำก่อนนะตั้งลำแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้มันจะอ๋ออันนี้ให้เราตั้งลำใช่ไหมปึ๊บนี่นี่ตรงแล้วนะนี่ตรงแล้วนะเฮ้ยโอ้ยแล้วกูจะหันยังไงวะเนี่ยทางนี้นะทางนี้นะตรงก่อนตรงก่อนดิตรงก่อนดิอย่าแรงอย่าแรงดิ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 เอออย่าแรงดิน้องอย่าแรงดิน้องโอเคโอเคโอเคงานยากจะอยู่ที่ตรงหันด้านหน้าเราอะครับถ้าเราหันไม่ได้นี่เราเละเลยนะโอเคครับอุ้ยอุ้ยผมอุ้ยแรงนิดนึงแรงนิดนึงว่ะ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 ผมจะต้องไปไงวะเฮ้ยผมจะต้องไปไงวะเชี่ย เฮ้ยนิดเดียวโอเคครับตอนนี้คือผมสามารถเซียนสามารถขับเรือได้อย่าง อย่างเซียนละอ่าโอเค ตรงเป๊ะอุ้ยตรงเป๊ะตรงเป๊ะว่าไปตรงเป๊ะเลยว่าไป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 วูดบ้าว้า โอ้จะเอา เขาบอกว่ากดอย่าพยายามโกงนะครับแต่ว่าคือเราไม่ไหวจริงว่ะอ่ะเห็นไหมเห็นไหม มันมันมีบั๊กอ่ะเออเราสามารถแบบลงมาได้เนี่ยเห็นปะเออเราก็ผ่านแล้วนะครับอ่ะโอเคขอผ่านแล้วกันนะเดี๋ยวนะครับผมอ่ะ spawn point นะครับอุ้ยจบแล้วขอบคุณ เรียบจบแล้วนะครับผมเต็มสิบให้เท่าไหร่เต็มสิบนะผมให้เออเก้าแล้วกันนะฮะเก้าเต็มสิบจริงๆหักคะแนนความยากนิดนึงบางทีอันนี้ก็ยากเกินไปอันนี้เอาพวกนี้เนี่ยยากนะฮะยากเลยแหละนะครับก็ประมาณนี้ฮะเก้าชอบแล้วก็เกลียดด่านไหนถ้าด่านที่ชอบเลยแน่นอนครับด่านตอบคำถามผมชอบอยู่แล้วนะฮะมันเป็นอะไรที่ครีเอทีฟมากแล้วก็ถ้าเกลียดด่านไหนกูเกลียดด่านนี้แหละเนี่ยด่านนี้แหละ <laughs> นี่ด่านนี้แหละเฮ้ยนักบ้าเอ้ยเกลียดด่านนี้แหละนะครับเออตรงไหนควรปรับปรุงบ้างเนี่ยฮะน่าจะเป็นความยากแล้วก็ความยาวของด่านแต่ละด่านนะครับบางด่านก็ยาวไปบางด่านก็สั้นไปนะครับอืมประมาณนั้นเนาะนะขอบคุณที่เล่นนะครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับที่ส่งมาให้เล่นนะฮะกดตรงนี้เพื่อชมแมปนะครับผมโอเค เอ้า <laughs> What the fuck ตายซะงั้นดีนะผมกด save ไปแล้วเนี่ยโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะครับผมก็ใครที่อยากส่งมาให้เล่นนะครับก็สามารถส่งได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคอมเมนต์หรือว่าลิงก์ใต้ล่าง description ได้เลยนะครับจะมีลิงก์ Google Form อยู่นะก็สามารถกดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกลิงก์แมปให้ผมโหลดได้เลยนะครับผมนะโอเคก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผม โดยครับ